สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัทจะพาไปดู เดี๋ยววันนี้นัทจะพาไปดูช้างนะคะ นี่นัทไม่ต้องไปถึงสุรินทร์ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพก็มีช้างค่ะ นี่ อยู่ที่วัดอะไรนะ อยู่ที่วัดพระนารายณ์นะคะ ทุกคน นี่เขาให้อาหารช้างกัน แต่นัทไม่ให้หรอก นัทไม่กล้า นัทไม่กล้านะคะ นัทได้แต่ถ่ายคลิปนะคะ ทุกคน ได้แต่มองดูเขาให้นะคะ แต่เราไม่กล้า เรากลัว ได้อยู่ห่าง อยู่ห่างแบบห่วงๆนะคะ ทุกคน นี่ช้างเบ้อเร่อเท่อ อยากบอกเลยว่ากลิ่นขี้นางอย่างแรง ต่อค่ะ หลังจากให้อาหารช้างเสร็จเราก็ออกมาไหว้พระกันเนาะ ออกมาไหว้พระข้างนอก เขาบอกว่าวัดนี้ถ้าคิดอะไรสมหวัง เอ้ย ขออะไรก็สมหวังปรารถนา มานี่เลย นี่นัทอยากไปตั้งนานแล้วแหละ หลานพาไปสมใจสักทีนะคะ ทุกคน วันนี้นัทก็ได้ไปสมใจแล้วค่ะ ไปจนขาลากเลย วันเดียวมันพาไปตั้งสามวัด อย่างสะใจเลยล่ะ พาไปทั่วอยู่ทุกคน วัด ขนาดนี้ ขนาดโควิดนะทุกคน คนก็ยังเยอะ อันนี้ก็คือน้อยแล้วแหละ มันหายๆ เริ่มจะหมดคนแล้ว นี่ ไป เดินไปโน่น นางอยู่โน่น นางพาไป ไปเที่ยวร่อนกันค่ะทุกคน นี่ อันนี้คนเบาบางนะทุกคน ดู <sighs> ถึงทุกที ตั้งหลายปีไม่ได้ไป เห็นแต่ดูในทีวี ไปเห็นสักทีนะคะทุกคน นัทก็ได้ไปสักที วัดพระนารายณ์ ใครขออะไรก็ขอโน่น สามเศียรอยู่โน่นนะคะทุกคน นัทได้ซูมไกลๆค่ะ นัทไม่ไป มาต่อนี่ทุกคน มาขอพรกันก่อนนะทุกคน ใครขออะไรสมหวังทุกอย่าง วัดไอ้ไหมคะ ปลดหนี้นะคะทุกคน นัทก็ขอให้ปลดหนี้ปลดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ใครก็ขอนะคะ มาขอด้วยกันค่ะ ปีใหม่แล้วมาขอพรกัน นี่ริมแม่น้ำ ว่าจะออกไปข้างนอกนี่ทุกคน ใกล้ๆแบบสีสวยอย่างงามอะ สดใส ดูดีอะ แต่มันร้อนทุกคน <laughs> นัทไม่ออกไปข้างนอกนะคะ นัทอยู่ข้างใน <laughs> ได้แต่มาถ่ายมุมกล้องไปให้ทุกคนดูด้วยกันนะคะ เนี่ย นัทจะซูมไปให้ดู ว่าจะออกไปตรงนั้นแต่มันร้อนจริงๆ นัทไปถึงประมาณตอนเที่ยงอะ ตอนแดดร้อนๆ นัทก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะทุกคน ได้แต่มองนะคะทุกคน <laughs> มันร้อน ได้แต่มองนี่ จืบ อย่างสวยอะทุกคน ถึงสักทีสมพรปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆ นี่ หลังจากเสร็จแล้วนัทก็จะมาหยอดเหรียญนะคะทุกคน หยอดหลวงพ่อ เก้ารูปนี่ทุกคน ในมุมข้างในของเขานี่ร่มรื่น เย็นสบายเลยค่ะทุกคน ริมแม่น้ำนะคะ แบบเย็นสบาย แล้วทุกคนชอบนะ ก็ไม่ได้เดินไปไกลนะ คืออยู่แต่แถวนี้แหละ ในร่มๆนะ พูดง่ายๆนะ ก็คืออยู่ในร่ม โน่น น่าจะซูมไปตรงโน้น แต่นัทไม่ไป <laughs> ซูมให้ทุกคนดู นี่มาทางนี้ ไอ้ไข่ ตืด หลวงพี่พระฤาษีนะคะทุกคน นี่ ไปร่อนโน่น นางก็พาไปโน่นนะคะทุกคน ใครจะขออะไรก็ไปขอกันนะคะ ปีใหม่แล้วขอกันได้เลย นี่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนนะคะ มาด้านนอกก็คือเจ้าแม่กวนอิม ออกมาด้านนอกก็คือเจ้าแม่กวนอิมค่ะทุกคน นี่ โน่นสามเศียรเหรอ โน่น 20 บาท หายง่วงรถ <laughs> ออกมาหาอะไรกินแล้วนะทุกคน นี่ก็คือขากลับแล้วแหละ เหนื่อยแล้วแหละค่ะทุกคน เราก็คือขากลับ จะเดินกลับมาดูของทะเลก่อนนะคะทุกคน นี่ของทะเลเรา ดูไป แต่ก็มันก็ไม่สดนะคะ นัทก็เลยไม่เอา ทางออกของเราก็คือของซื้อของขายอย่างเยอะเลยแหละ นี่ไปของซื้อของขายหาอะไรมากลับไปกินนะทุกคน นี่ 10 บาท กินถั่ว หมากถั่วไฮ่ ถั่วไฮ่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่กำละ 10 บาท อันที่นัทขาดไม่ได้ก็คือสะเดานะทุกคน เดี๋ยวนัทจะปิดคลิปแล้วนัทก็จะไปซื้อสะเดา เพราะว่านัทชอบกินสะเดา นัทก็ซื้อสะเดามา 3 กำอ่ะ ถั่ว 3 กำ นี่ ช้างสามเศียร ออนบอกว่าอยากมา มาถึงแล้วนะคะ คุณออน นี่ค่ะ นี่ ไปทุกคนไปขอพรกัน ยังไม่จบค่ะ ไปซื้อของกินถูกมาก ผักสดอะไรอะไรแถวนี้ถูกมาก ก็คือไหว้พระเสร็จก็คือออกมาซื้ออะไรกลับบ้าน ของถูกมาก สะเดานี่ก็คือยังถูกนะทุกคนนี่ ถูกมาก กำเบ้อเร่อ แต่มันไม่สวยอะ ก็คือมันร่วงหมดแล้วแหละ ก็คือไม่เอานะทุกคน แล้วก็พอได้เดินดูของสดอย่างเยอะอะ ไปเข้าไปดูของสดกันข้างใน หลังจากไหว้พระเสร็จ ท้องก็เริ่มหิวหาอะไรกลับไปกินที่ห้องนะคะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็คือของถูกมากๆ แบบอย่างมากอะ เนี่ย 10 บาทเห็ดน่ะ เราซื้อในกรุงเทพของเราเท่าไหร่ 20 30 อันนี้สิ ถุงละ 10 บาท 10 บาท โห ทุกคนถูกมาก ไม่รู้จะซื้ออะไรกับหลาน ก็คือเดินไป ของที่เราได้ก็คือแตง เราได้แตงแล้วหนึ่ง <laughs> มาต่อมาก็คือไปนู่นทุกคน 20 บาทอย่างเยอะทุกคน เราซื้อเนี่ย หิ้วไม่ไหวทุกคน เอาแค่ 20 บาทพอเนาะ มันเป็นของถูกอะ เป็นของรวมแหล่งของเขาเนาะ ใครไปไหว้พระนารายณ์ออกเสร็จแล้วก็ออกมาหาซื้ออะไรกินนะคะทุกคน ซื้ออะไรกลับไปใช้ในครัวเรือน เพราะว่าของผักสดอะไรถูกมาก กระชายถุงละ 20 บาทนะทุกคน ขนาดเขาบอกว่าแพงนะ ตอนนี้ก็คือถูกมาก อ่ะ ถูก อ่ะ เห็นไหม 20 บาท ยังถูกของอ่ะ อ่ะ มะเขือ 20 บาทค่ะทุกคน ต่อมากระชาย 20 บาท เอ๊ะ อะไรนะ ขิง ขิง 20 บาทนะ อ่ะ ไปดูนะคะ นี่พริก ถูกมาก 20 บาท แล้วไม่อยากจะเชื่อว่าแถวนี้แบบ หลังจากเราไหว้พระเสร็จเราก็ยังได้อะไรกลับไปกินอีกนะทุกคน <laughs> ของราคาถูกมาก กระเทียม 20 บาท อ่ะ ถูกไปอีก อ่ะ ยังถูกอ่ะ ไม่รู้จะหิ้วกลับยังไงอ่ะ ดู 60 บาท อ่ะ มันของถูก คุ้มอ่ะทุกคน ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตามเรานะคะ ขอบคุณมากๆ